เลยครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันนะครับผมแน่นอนที่สุดคือเราพูดถึงเรื่อง bandicam นะครับผมใครที่ ไม่มีงบนะครับผมหรืองบน้อยนะครับแนะนำว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดี ตัวหนึ่งเลยทีเดียวถ้าสำหรับคนที่คอมไม่แรงนะครับผมสามารถอัดเกมได้หลายเกมนะลองทดลองแล้วบางเกมที่ต้องใช้ตัว CPU แรงๆหรือใช้ตัวการ์ดจอแรงเนี่ยตัวนี้ถือว่าโอเคเลยระดับหนึ่งนะครับผมการอัดเกมก็ไม่ยากอะไรเลยนะครับปรับเสียงตรงไหนได้บ้างตรงนี้นะครับผมกดที่เพิ่มไมโครโฟนก่อนนะเราสามารถกดเพิ่มเว็บแคมหรือกดเพิ่มที่ลักษณะเคาน์เซอร์เมาส์ก็ได้คือตัวเมาส์นะครับผม คือเรากดที่เมาส์ไอ้กดที่ นี่ก่อนนะครับเสียงก่อนแล้วเราก็ดูที่ไมโครโฟนนะว่าเราเลือกเป็นอะไรไปนะ เลือกเต็มร้อยไปเลยแล้วก็เลือก2เสียงผสมกันนะครับผมเพื่อเป็น track เดียวกันเพื่อจะง่ายต่อการที่จะจัดการงานนะครับผมเพราะว่าถ้าเรากดแบบกดเพื่อพูดไปด้วยหรือกดเพื่อปิดเสียงเนี่ยบางครั้งอาจจะลืมได้นะครับผมกดตกลงไปธรรมดาเลยจ้ะบันทึกเสียงในขณะที่บันทึกก็จะสามารถกดได้นะครับเป็น WAV นะแต่ไม่แนะนำคือบันทึกเสียงให้เป็นรูปแบบเดียวกันไปเลยจะได้จบปัญหาไปนะครับผม เราสามารถกดที่บันทึกเกมได้กดที่ได้หลายรูปแบบนะครับผมโหลดบันทึกเกมได้หรืออะไรก็ได้นะครับผมอันนี้ไม่ได้มีอะไรยากนะ อันนี้เป็นเปิดหน้าจอให้ดูเฉยๆนะครับผมส่วนการปรับทั่วไปนี่ก็เป็นการวางของวิดีโอนะครับผมว่าจะวางไว้ตรงไหนนะครับผมเป็นส่วนที่ง่ายที่สุดของงานเลยนะไม่มีอะไรยากเลยทีเดียวเชียว ขออภัยนะครับผมโทรศัพท์เข้ามาพอดีเลยฮัลโหลครับสวัสดีครับ มาทำอะไรครับ อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ ก็ได้ไงมีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาอะไรนี่สบายๆอยู่แล้ว